ครับหลังจากที่เราได้สร้างตัวมอนสเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนั้นให้เราเข้ามาในส่วนของ Gadget นะครับ ให้เรา create งานขึ้นมาก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วให้เราเข้าไปสร้างในส่วนของ choosing นะครับ action ในตัวแรกก่อนนะครับ ก็จะมีท่าต่างๆอยู่ในนี้นะครับ ก็คือ ยืนขวายืนซ้ายนะครับ เดินขวาเดินซ้าย โจมตีขวาโจมตีซ้าย โดนโจมตีแล้วก็ตายนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงส่วนในฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็คือให้เราเซตค่าตามนี้นะครับ ในส่วนแรกให้เราไปติ๊กดูในในช่องของยืนขวาก่อนนะครับ แล้วเลือกตัวนี้เป็นยืนแล้วก็ทางขวาแล้วก็ don't design ไปนะครับ ยืนซ้ายให้เลือกตัวนี้เป็นยืนแล้วก็ยืนซ้าย left นะครับ don't design ไปนะครับ เดินขวาตรงนี้ให้ปรับเป็นทางขวาแล้วก็ ปรับลูกศร ให้เดินไปทางขวามือนะครับ เดินซ้ายก็เหมือนกันนะครับ ให้ปรับหัวลูกศรไปทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับแบบนี้ เดินซ้ายเดินขวา เสร็จแล้วโจมตีขวา โจมตีขวานะครับ โจมตีขวา โจมตีขวาให้เราใส่ค่า movement speed ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ don't design ไปนะครับ แค่นั้นเองตรงนี้ โจมตีซ้ายก็เหมือนกันนะครับ don't design แล้วก็ ไปทางซ้ายมือแล้วก็ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ move speed เป็นศูนย์ไม่งั้นตัวละครมันจะเคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับ ต่อไปโดนโจมตีนะครับ ก็เลือกไปเชื่อมต่อกับท่าตายแล้วกัน แล้วก็เลือกเป็นทางขวามือก็ได้ เป็น don't design move speed เป็นศูนย์นะครับ ท่าตายนะครับ ท่าตายนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ปรับนะครับตรงนี้เป็น don't design แต่ว่าให้ปรับตรงนี้เป็น อ่า disappear นะครับนี่คือท่าตายนะครับ ท่าตาย ท่าตายก็เหมือนเดิม don't design แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น disappear ไปนะครับ เรามาดูการเชื่อมต่อท่าแต่ละท่ากันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ยืนขวาก่อนนะครับ สังเกตว่าครูจะเชื่อมต่อด้วยสี่ท่านะครับ เราทำตามนี้เลยนะครับ ยืนขวาแล้วก็มาเชื่อมกับยืนซ้ายนะครับ แล้วเลือกนะครับ ปรับหัวลูกศรให้เดินไปทางซ้ายนะครับ ตรงนี้ ต่อไป เดินขวาบ้างนะครับ ก็ปรับลูกศรเดินไปทางขวานะครับ สังเกตว่าถ้าเราเลือก option ตรงนี้แล้วมันจะเป็นตัวสีแดงนะครับ เสร็จแล้วไปในส่วนของโจมตีขวานะครับ ก็ปรับนะครับ โจมตีไปทางขวา แล้วก็เลือกตรงนี้ว่า the player gadget is nearby กี่ช่องนะครับ ถึงจะโจมตีนะครับ ถ้าโดนโจมตีนะครับ คลิกไปก็เลือกว่า the gadget was attacked เมื่อมีตัว ละครเข้ามาโจมตีนะครับ ตรงนี้ นี่ก็คือส่วนของยืนขวาปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ยืนซ้ายบ้างนะครับ ยืนซ้ายก็คล้ายๆกับยืนขวานะครับ ก็ไปที่ยืนขวาก็ปรับไปนะครับ player gadget นะครับ ไปทางขวามือนะครับ เสร็จแล้วเดินซ้ายนะครับ ก็ปรับไปเดินไปทางซ้ายมือตรงนี้ โจมตีขวานะครับ ก็เลือกปรับไปทาง ซ้ายมือเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้ให้ nearby เท่าไหร่นะครับ โดนโจมตีอ่ะก็เลือกเป็น the gadget was attacked ไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือท่ายืนซ้ายนะครับ ปรับแล้ว เดินขวาบ้างนะครับ เดินขวาก็ปรับอยู่สี่ท่าเหมือนกันก็คือยืนซ้ายก่อนนะครับ ก็เลือกเฉพาะตรงนี้นะครับ ยืนซ้าย the player gadget is in the directed direction ตรงนี้ เดินซ้ายนะครับ ก็ปรับแค่นี้เหมือนกันนะครับ ต่อไปมาดูท่าโจมตีขวานะครับ โจมตีขวาเราเลือกเฉพาะตรงนี้เป็นนะครับ the player gadget is nearby แค่นั้นเองนะครับ กี่ช่องนะครับ โดนโจมตีก็เหมือนเดิมนะครับ the gadget was attacked ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปมาดูท่าเดินซ้ายบ้าง เดินซ้ายก็จะมีอยู่สี่ท่าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเดินเสร็จแล้วมายืนนะครับ ก็คือยืนขวาก็ปรับหัวลูกศรตรงนี้ ไปทางขวามือ เดินขวาก็ปรับลูกศรไปทางขวามือ เสร็จแล้วก็มาโจมตีซ้าย กลับมาโจมตีซ้ายก็ the player gadget is nearby ไป เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ โดนโจมตีก็เลือก the gadget was attacked แค่นั้นเองนะครับ ต่อไปมาดูท่าโจมตีขวาบ้าง ท่าโจมตีขวาก็จะมีเชื่อมอยู่สองท่าก็คือเดินขวากับโดนโจมตีนะครับ เดินขวาก็จะเซตเป็น the gadget player or animation นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ โดนโจมตีล่ะก็เหมือนกันนะครับ the gadget was attacked ที่แค่นี้เองนะครับ ต่อไปโจมตีซ้ายบ้างก็มีอยู่สองท่าก็คือเดินซ้ายกับโดนโจมตีนะครับ ก็เลือกเป็นเดินซ้าย the gadget player or animation ไป โดนโจมตีก็เลือกเป็น the gadget was attacked จะสังเกตว่าจะเหมือนกันนะครับ ทั้งเดินซ้ายไอ้ทั้งโจมตีขวาและโจมตีซ้าย ถ้าโดนโจมตีตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อแค่ท่าตายแค่นั้นเอง ก็เลือกเป็น the gadget player or animation ก็คือทุกท่าที่โดนโจมตีก็จะมาเชื่อมต่อกับท่าตายตรงนี้นะครับ ส่วนท่าตายนะครับ ท่าตายก็จะไม่ได้เซตอะไรเลย เพราะว่าเราเลือกตรงนี้เป็น disappear ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองทดสอบนำตัวละครไปวางนำตัวมอนสเตอร์ไปวางใน Canvas ดูนะครับ บางคนบอกว่าวางไม่เป็นมันอยู่ตรงไหนนะครับ วิธีการก็คือเลื่อนมาดูก่อนฉากที่เราจะวางตัวมอนสเตอร์ มันจะอยู่ในส่วนของ Gadget ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เรากลับมาที่ Canvas ตรงนี้ ตอนแรกมันอยู่ตรงไตตรงนี้ เลือกคำว่า Gadget ตรงนี้ นี่คือชิ้นงานที่เราจะเอามาวางทั้งหมด เราก็คลิกไปแล้วก็วางตามส่วนที่เราต้องการจะวางไว้ เลือก layer สองทุกครั้ง กดโอเคนะครับ ตัวมอนสเตอร์ก็จะถูกวางอยู่ตรง layer สองนะครับ แบบนี้เราจะไปวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราออกแบบเองนะครับ อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เซฟไว้ แล้วก็ลองไป test ดูนะครับ อ่า ไป test ดูซิอ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับ นะตัวนี้เรา test แล้วนะครับ เราก็เข้าไปดูในตัวเกมว่ามอนสเตอร์มันเดินอยู่จริงไหมนะครับ ปุ๊บ ที่ กระโดด นี่ก็คือลูกเล่นเพิ่มเติม เราบอกไปแล้วนะครับต่อมาครับ สีก็คือสีม่วงก็คือการ gadget นะครับไม่ใช่นะครับการที่ตัวละครชนกัน เราก็สามารถที่จะเลือกสีได้นะครับ ครับ อ่าครูก็ไปปรับตรงนี้ วิธีการก็คือไปที่ Animation นะครับ สีที่เกี่ยวข้องในการที่ตัวละครยืนเมื่อกี้ก็คือสีม่วงสีตรงนี้ นะครับ ถ้าเราเอาสีม่วงตรงนี้ติ๊กเป็น none ออก ตอนแรกเราต้องคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะขึ้นสี ตัวละครก็จะไม่สามารถที่จะเข้ายืนกระทบกันได้นะครับ ก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับ ตรงนี้อ่านี่ก็คือลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับ นี่ก็จบการสร้างมอนสเตอร์ซอมบี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ลอง test ดูนะครับ แล้วก็ save เก็บงานไว้นะครับ